สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาแนะนำเครื่องปั่นไฟนะครับ ในเขตโคราชเรามีบริการให้เช่าเครื่องปั่นไฟในเขตโคราชและพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ ในเขตโคราชก็ทุกๆอำเภอเลยใช้สำหรับ หน้างานสำรองไฟต่างๆ งานเชื่อม งานสำรองปั๊มปั๊มน้ำเทสปั๊มน้ำหรือว่าจะเป็น งานเครื่องเสียงเวทีไฟประดับนะครับ วงดนตรี ลิเก เราก็มีเครื่องหลายแบบหลายสเปค ยินดีให้บริการนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องปั่นอีกตัวหนึ่งตัวนี้ คลุมผ้าไว้กันแดดกันฝน ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเล็กเครื่องใหญ่เราก็มีไว้บริการนะครับ งานเชื่อมเหล็ก หรือว่างาน เครื่องเสียงเวทีอันต่างๆตัวนี้จะเป็นมีขนาดถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เค วี เอ ครับ ตัวนี้จะใหญ่ขึ้นมาหน่อย ปั่นพวกลิเกนะครับวงดนตรีอย่างนี้ แนะนำเป็นตัวนี้ได้เลย เราจะเป็นงานเล็กๆกลางๆเราก็มีไว้ support รองรับนะครับในเขตโคราชโทร ศูนย์ แปด หก เก้า เก้า ห้า เก้า สอง สอง เก้า พรเครื่องปั่นไฟโคราชยินดีให้บริการ โทรปรึกษากันก่อนได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด หก เก้า เก้า ห้า เก้า สอง สอง เก้า ในเขตโคราชนะครับอำเภอใกล้เคียงทุกๆอำเภอเรียกใช้บริการกันได้เลยราคากันเอง มีทั้งเครื่องเล็กเครื่องใหญ่ใช้ให้เลือกใช้ให้เหมาะกับงาน ยินดีโทรสอบถามให้คำปรึกษากันก่อนได้นะครับ ว่าควรจะใช้เครื่องขนาดไหนดี ราคาก็เป็นกันเอง โทรปรึกษาพูดคุยกันก่อนได้เลยนะครับ